มาเดิน ดูพื้นที่ละเอียด นะแล้วก็ท่านก็บอกว่าหลายท่านก็บอกน่าสนใจมากเลยที่ทำเป็นพิพิธภัณฑ์เมืองแต่ว่า ไม่หลายคนไม่อยากจะเรียกพิพิธภัณฑ์อยากจะให้เป็น springboard หรือว่าเป็นจุดที่คนมาที่กรุงเทพแล้วกระโดดไปที่อื่น กระโดดที่อื่นถ้าพอเห็นที่นี่แล้วโอ้โหอยากไปดูนู่นอยากไปดูนี่อยากไปดูบางลำพูอยากไปดูอะไรเอาจุดนี้เป็นจุดที่สปริงที่เด้งไปที่อื่น เพราะจุดนี้มันคล้ายๆกับ เป็นสะดือกรุงเทพอ่ะ ก็จะน่าจะมีเรื่องราวที่แบบมีความตื่นเต้นน่าสนใจและอย่าให้ตายคืออย่าให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่แบบ เหมือนกับศิลาจารึกอ่ะมันต้องเปลี่ยนตลอดต้องมีเนื้อหาที่สอดคล้องกับความเป็นไปของชีวิตท่านอธิบดีศิลปากรก็ได้พูดถึงคล้ายๆกับเชียงใหม่เหมือนกันน่ะเชียงใหม่ก็จะมีเขาเรียกอะไรวะท่านอธิบดี ท่านอธิบดีอยู่ไหนล่ะ ท่านอธิบดี ท่านอธิบดีศิลปากรก็ท่านเทียบกับเมืองเชียงใหม่เชียงใหม่ก็มีลานเลยนะท่านเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตรงลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ที่เขาเรียกว่าข่วง
ข่วม
ภาษากำเมืองเขาเรียกว่าข่วงนะครับ
ข่วมใช่ไหม
ก็เป็นลานก็คล้ายๆกับของกทมเราที่มีลานคนเมือง
อ่า
แล้วก็มีตัวศาลาว่าการซึ่งตรงนั้นก็คือที่เชียงใหม่ก็คือหลังอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ก็คือศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่หลังเก่าก็ถูกปรับเปลี่ยนตั้ง
อ่า คือแบบเป็นอะไร
เป็นพิพิธภัณฑ์
อ่า
ท้องถิ่น
คล้ายๆกันท้องถิ่น
ครับ แต่ทีนี้กิจกรรมที่เกิดมันก็คือเกิดทั้งในบริเวณลานก็จะเป็นลานสำหรับกิจกรรมมีงานมีเทศกาลในขณะเดียวกันถนนที่อยู่ใกล้ที่เขาเรียกว่าแยกกลางเวียงเชียงใหม่ก็คือจะเป็นถนนคนเดินตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้นกิจกรรมในภาพรวมของพื้นที่เดิมเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ที่มีชีวิตเราไม่นับเฉพาะตัวอาคารอย่างเดียวนะครับ
ครับ อ่า ใช่ก็ช่วยเสริมกัน
ใช่ครับ
งั้นข่วมก็เหมือนลานคนเมืองนี่แหละ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็มีถนนรอบแล้วก็อยู่กลางเมืองเหมือนกัน
ครับ
แต่ก่อนก็เป็นศาลาว่าการ
ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ครับ
แล้วก็ย้ายไป
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วข้างๆเขาก็บอกมีพิพิธภัณฑ์อื่นด้วย
ใช่ครับ ก็เป็นของอบจเดิมตอนนี้เขาก็ย้ายไปอยู่ที่ใหม่เขาก็ทำตรงนั้นเป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นซึ่งก็มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับท้องถิ่นซึ่งแต่คนละอย่างกับของเทศบาลแต่มันก็
อ๋อ อ่า อ่า
คืออยู่ในบริเวณเดียวกันเนื้อหาสอดคล้องกันพูดถึงเรื่องของเมืองเชียงใหม่ทั้งอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตของเมืองเชียงใหม่ก็เป็นลานกิจกรรม
อ่า
เป็นลานที่ส่งเสริมวิถี
ล้านนา
ดึงใช่ครับดึงนักท่องเที่ยว
อ่า ครับ
มาเป็นลานกิจกรรมในภาพใหญ่เนี่ยผมคิดว่าเราไม่ได้มองเฉพาะตัวอาคารกับบริเวณหน้าลานเท่านั้น
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
มันต้องมองวิถีของคนโดยรอบในชุมชนด้วยครับ
เพราะเรามองเป็น People Square
ใช่ครับ
เป็นพื้นที่ที่คนมารวมกันเอ๊ะแล้วพอศาลากลางย้ายไปแล้วมันเงียบเหงาไหม
ไม่เงียบครับ
คึกคักเลย
วันเสาร์อาทิตย์คนก็ยังแน่นเหมือนเดิมเพราะเข้าไปถนนคนเดินนี่มันก็เกิดจากสิ่งที่
อ๋อ
เขาได้ทำกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วร้านค้าเขาบ่นไหมตอนจะย้ายแล้วร้านค้ากลัวไหมตอนแรก
มันก็มีปัญหาอยู่เหมือนกัน
นานยังฮะย้ายนานยัง
หลายปีแล้วครับนานพอสมควรจนปัจจุบันนี้เนี่ย
อ๋ออ๋อ
นักท่องเที่ยวที่มาไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือต่างประเทศโดยเฉพาะช่วงก่อนโควิดเนี่ยนะครับคือทุกคนก็จะต้องไปถ้าเป็นมาศุกร์เสาร์อาทิตย์เย็นๆก็ต้องไปเดินที่ตรงนี้อยู่ประจำ
อ๋อใช่
ก็ลานหน้าอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ถ้าไม่มีกิจกรรมอื่นก็จะเป็นที่พักผ่อน
อ่า
อย่างนี้ครับ
ครับก็ดีคล้ายๆกันนะผมว่าจริงๆตัวอย่างมันก็มีแล้วที่เมืองอื่น แต่กรุงเทพมันสเกลใหญ่แล้วคนมันเยอะมันอาจทำให้การคิดต้องละเอียดหน่อยแต่เชื่อว่าก็ได้เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้น แล้วอย่างที่ได้เรียนที่ประชุมวันนี้แล้วพิพิธภัณฑ์ตัวอย่างอันที่น่าสนใจก็อย่างที่เราไปดูมาพิพิธภัณฑ์พัดพงศ์ไปดูใช่ไหมก็ตัวอย่างที่ดีนะคือพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตมันเปลี่ยนไปตลอดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าจริงแล้วก็ต้องแต่ว่าคงต้องเอาคนที่รู้เนื้อหาแล้วก็มีมอง vision ได้จริงๆ ก็ตั้งอนุชุดย่อยขึ้นมาซึ่งอนุชุดย่อยจะช่วยดูเรื่องเนื้อหารายละเอียดแล้วก็อาจจะต้องมีหาที่ปรึกษาอาจจะเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความเข้าใจในการทำ แล้วอาจจะต้องมีแบ่งว่าเนื้อหามีหลายประเภทเช่นอดีตอันรุ่งเรืองปัจจุบันอันน่าตื่นเต้นแล้วก็อนาคตที่ เป็นไปได้อะไรอาจจะมีแบบหลายห้องอดีตปัจจุบันอนาคตหรือว่าห้องเกี่ยวกับ น้ำท่วมกรุงเทพได้ไหมที่ผ่านมาประวัติเป็นยังไงคือมีทั้งเรื่องบวกเรื่องลบอธิบายให้คนเห็นอันนี้ก็จะคงจะเป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาต่อไปอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งและส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวที่เรื่องการย้ายต้องเตรียมอะไรในการย้ายต้องเตรียมตึกตรงนั้นอะไรนี้ก็ดำเนินการคู่ขนานไปอยู่ ครับ
ครับเราจะเริ่มมีการย้าย เมื่อไหร่ครับ
ผมว่าก็ต้องทยอยไปอันไหนพร้อมไปก่อนก็ย้ายแต่ว่ามันก็ทางนู้นเองก็ต้องมีการปรับปรุง ห้องใหม่ต้องมีการของงบประมาณเหมือนกันนะแล้วคงต้องดูเรื่องงบประมาณดูเรื่องความพร้อมด้วยเราก็ไม่ได้รีบอะไรหรอกผมว่าค่อยเป็นค่อยไปทำให้อย่างรอบคอบคืออย่าให้สร้างผลกระทบผมว่ามีเวลาคือไม่ใช่มันไม่ใช่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นแต่ยังไม่เร่งด่วนมาก ก็ทำเริ่มทำแล้วก็ให้ ไม่ต้องรีบทำอย่างรอบคอบ แล้วก็ให้ได้ผลดีแต่ว่า2 ปีน่าจะจบนะ2 ปีน่าจะเห็น
ครับแล้วที่มีกระแสภายในศาลาว่าการที่มีออกมาเรื่อยๆว่าไม่อยากให้มีการย้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ธรรมดาก็ผมว่ามันก็เป็นคือทุกคนไม่อยากเปลี่ยนแปลงนั่นแหละถูกป่ะแล้วก็เห็นใจนะก็พยายามชี้แจงแต่ว่ามหาดไทยย้ายทั้งกระทรวงอะ ใช่ป่ะก็จะย้ายเพื่อนบ้านเราก็เหมือนกันนะเขาก็เห็นว่าจริงๆแล้วอยู่ตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมหรอกสำหรับเมือง แล้วก็เมืองไปทำอย่างอื่นได้บริบทของคนทำงานกับ แหล่งวัฒนธรรมอาจจะไม่ได้สอดคล้องกันมากเพราะงั้นเราสามารถต้องเอาประโยชน์ของเมืองเป็นหลักก็ค่อยๆชี้แจงแล้วผมเชื่อว่า หลายอย่างเราช่วย เพื่อนร่วมงานเราได้ใช่ไหมอย่างสมมติผมว่าปัญหาหลักที่เราที่ก็คือว่าที่อยู่อาศัยจะอยู่ห่างแต่แล้วการเชื่อมโยงก็ไม่ได้ยากหรอก เราก็มีรถคนหรือว่าโรงเรียนอาจจะมีโรงเรียนลูกที่อยู่โรงเรียนอยู่เบญจมาศอะไรเงี้ยแต่ต้องช่วยดูเรื่องโรงเรียนให้เขาแต่ที่ว่ามันก็เป็นระยะสั้นเพราะว่าลูกเดี๋ยวก็เรียน ต่อไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ย้ายวันสองวันยังมีเวลาเตรียมตัวอีก ครับแล้วผมว่าทุกที่อ่ะก็ต้อง คือมันต้องเอาประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักก่อนแล้วส่วนย่อยเดี๋ยวค่อยๆดูไปนะ
อาจารย์ครับตัว pain point หลักๆจริงๆในการย้ายศาลาว่าการนะครับอยู่ที่ตรงในการทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพิพิธภัณฑ์หรือว่าอยู่ตรง การปรับปรุงพื้นที่ตรงดินแดงครับอาจารย์
ผมว่าไอ้ตรงแดงเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ยาก แต่การทำพิพิธภัณฑ์เป็นศิลป์เป็นศิลป์เนี่ยมันต้องอาศัยคือถ้าเราย้ายไปอยากจะให้เกิดประโยชน์คุ้มค่านะผมว่าไม่ใช่ว่าย้ายไปแล้วสุดท้ายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ไม่มีคนมา ผมว่าสิ่งที่สำหรับผมนะผมว่าไอ้ตรงย้ายคนไม่ได้ยากมากเพราะเราส่งคนไปดูแล้วการปรับปรุงอะไรที่นู่นมันมีที่พอก็ปรับปรุงทางวิทยาศาสตร์นั่นเป็นวิทยาศาสตร์ แต่ที่เนี้ยยากเพราะเป็นงานศิลป์คือจะทำไงให้มันแบบจูงใจคนให้คนมาให้ตอบโจทย์คนอันนี้มันก็ท้าทาย นั่นผมว่าที่สำหรับผมว่าไอ้ยากคือจะทำเอาย้ายไปแล้วจะทำอะไรให้มันดูตื่นเต้นให้มันมีค่ากับเมือง อย่างเงี้ยคือสิ่งที่ไม่ได้ง่ายเพราะมันไม่มีคำตอบเดียว ส่วนเรื่องย้ายเนี่ยค่อนข้างจะง่ายก็คือทำพื้นที่ให้พอ คุยเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องโรงเรียนลูกก็1 2 3มีลำดับไปครับ
ตรงดินแดงตอนนี้ capacity มีพอใช่ไหมครับอาจารย์
เพราะว่าไปวัดแล้วพอนะแต่ต้องอยู่กันแบบ ให้นั่นนิดนึงอะอย่างห้องผู้ว่าต้องซอยให้ละเอียดหน่อย คือแบ่งให้คนอื่นมาอยู่บ้างไม่ใช่โอ้โหอยู่กันเต็มฟลอร์อย่างเงี้ย ก็คือใช้พื้นที่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ดูเรื่องลิฟต์ดูเรื่องระบบความปลอดภัยให้ดีครับเรื่องน้ำรั่วซึ่งยังมีน้ำรั่วอยู่ นะ โอเค ขอบคุณนะครับ